คนที่มีเสน่ห์อย่างคุณนะยังไงยังไงคุณก็จะมีโอกาสที่จะมีความรักที่ทรงเสน่ห์อยู่แล้ว ความรักที่จะเกิดขึ้นกับคุณนับแต่นี้นะต้องบอกเลยว่าเป็นความรักที่ทรงเสน่ห์อย่างแน่นอน เพราะว่าจะเป็นความรักที่พากันเจริญเติบโตก้าวหน้ารุ่งเรืองรอบด้านนะคะ พากันปังอ่ะเข้าใจปะทั้งงานทั้งเงินทั้งชีวิตรอบด้านต้องบอกเลยว่าจะพากันเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าเติบโตอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นขอให้คุณเชื่อมั่นในคุณงามความดีศักยภาพนะเอ่อเชื่อมั่นในคุณค่าของตัวคุณเองได้เลย เพราะว่าดวงชะตาของคุณกำลังจะพาตัวคุณเนี่ยไปสู่ความรักที่ดีที่สุด เพราะฉะนั้นไอ้ที่ผ่านมาหากมันไม่เป็นไปดังใจมันผิดพลาดไปต้องบอกเลยไม่ใช่ความผิดคุณ แล้วก็ต้องบอกว่า มันอาจจะเป็นโชคดีของคุณก็ได้นะที่ผ่านปัญหาอุปสรรคความรักเก่าๆไปแล้ว เพราะดูเหมือนกับว่าตอนเนี้ยไอ้ที่ผ่านมามันที่ที่ที่มันไม่ลงล็อกลงตัวหรือผิดหวังที่ผ่านมาต้องบอกเลยมันเป็นอาจจะเป็นกลไกของจักรวาลที่กำลังบอกคุณว่าสิ่งเหล่านั้นหรือคนเหล่านั้นมันไม่คู่ควรกับคุณคุณคู่ควรกับสิ่งที่ดีกว่านี้คนที่ดีกว่านี้คนที่เอ่อ จะสามารถส่งเสริมช่วยเหลือเกื้อกูลชีวิตของคุณให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าเติบโตกว่านี้มันก็เลยส่งผลให้ดวงชะตาของคุณเปลี่ยนทิศเปลี่ยนทางไปนะเพื่อไปสู่ เพื่อพาชีวิตของคุณไปสู่จุดที่ยิ่งใหญ่หรือพาไปเจอคนที่ ทำจะทำจะช่วยเหลือส่งเสริมเกื้อกูลให้ชีวิตของคุณยิ่งใหญ่และเติบโตเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าเติบโตมากกว่านี้นั่นเองเนาะเพราะฉะนั้นอย่าไปเสียดายแล้วก็อย่าไปเสียใจกับความสัมพันธ์เก่าๆที่ผ่านมาอะไรที่ผ่านไปแล้วให้มันผ่านไปบางครั้งบางทีจักรวาลอาจจะกำลังจัดสรรสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับคุณให้กับคุณก็ได้เพราะนั้นอะไรที่มัน toxic อะไรที่ไม่สบายใจความสัมพันธ์ที่ไม่ดีที่ผ่านมาที่คุณได้ผ่านมันมาแล้วต้องบอกเลยว่า ช่างมันไปแล้วก็ขอแสดงความยินดีด้วยที่คุณผ่านมันมาได้หมดแล้วเพราะตอนนี้ชีวิตของคุณกำลังเดินทางมุ่งหน้าไปสู่สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับชีวิตของคุณนั่นเองอ่ะขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักใบและการใบสุดท้ายว่าไพ่จะสื่อสารอยากจะบอกอะไรกับคนอีกเนาะ โอ้โหดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลย เตรียมรับความรักที่ดีที่จะเข้ามาสู่ชีวิตของคุณเร็วๆนี้ได้เลยนะจ๊ะเออคือดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยค่ะย้ำอีกทีคนมีเสน่ห์แบบคุณน่ะใครๆก็อยากจะ อยู่ใกล้อยู่แล้วแล้วก็ต้องบอกเลยคนมีเสน่ห์อย่างคุณน่ะใครๆก็อยากจะมีความสัมพันธ์ที่ดีด้วยอยู่แล้วเพราะฉะนั้นแล้วคนที่มีเสน่ห์อย่างคุณน่ะยังไงยังไงคุณก็จะมีโอกาสที่จะมีความรักที่ทรงเสน่ห์อยู่แล้วมีโอกาสเหลือเกินว่าคุณกำลังจะ เดินทางไปสู่ความรักที่ดีและต้องบอกเลยนะ สิ่งที่น่าสนใจนับจากนี้ก็คือว่าทันทีที่คุณมีความรักที่ดีมีคนดีๆเข้ามาคนเก่าๆจะรู้สึกเสียดายแล้วก็เสียใจมากขึ้นกว่าเดิมและอยากจะกลับมาหาคุณด้วยนะคะเออเพราะฉะนั้นขอให้คุณมั่นใจมั่นหน้ามั่นโหนกในเสน่ห์ของตัวคุณเองได้เลยคนที่มีเสน่ห์อย่างคุณน่ะยังใครๆเขาก็อยากอยู่ใกล้ใครๆก็อยากชิดใกล้ใครๆก็อยากคบหาอยากเป็นแฟนด้วยอยากรักษาไว้อยู่แล้วนะสำหรับใครที่เดินออกจากชีวิตของคุณไปขอแสดงความเสียใจกับคนเหล่านั้นด้วยเพราะว่าเขาพลาด พลาดที่จะได้มีโอกาสที่จะมีความสัมพันธ์ที่ดีกับคนที่มีเสน่ห์เช่นคุณนะและนับแต่นี้ต้องบอกเลยดวงชะตาชีวิตของคุณกำลังจะเปลี่ยนผ่านไปสู่จุดที่คุณจะได้เจอความรักที่ดีอย่างแน่นอนดวงชะตาคุณมีโอกาสที่จะได้มีความรักที่ดีมีคนรักที่ดีอย่างแน่นอนและต้องบอกเลยว่า นับแต่นี้นะ ดวงชะตาชีวิตของคุณกำลังเคลื่อนที่พาคุณไปสู่จุดที่คุณจะได้เจอคนรักที่ดีความรักที่ดีความสุขความสมหวังและถึงจุดนั้นต้องบอกเลยคนเก่าๆจะกลับมาเสียดายและเสียใจมากที่สุดในชีวิตที่พลาดคนที่มีเสน่ห์อย่างคุณไปเข้าใจป่ะเออใครแล้วก็นายนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ